ทุกวันเนี้ยแทบจะไม่อยากเอาใจใครเลยนะครับ ทุกวันเนี้ยผมหันมาโฟกัสตัวของผมเองเป็นหลัก เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะ เอาเวลาไปนั่งโฟกัสของเรื่องคนนั้นคนนี้คนนู้นนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าไปเอาปัญหาภายนอกเข้ามาไว้ในตัวเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่ทราบ ทั้งๆที่เราก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้ ผมตั้งเพจมาอยู่เงียบๆก็คิดได้คือ อยากอยู่เฉยๆครับ บางทีนึกอะไรได้เราก็พูดไป สื่อสารออกไปในแบบฉบับของตัวเราเอง ไม่ต้องมาคอยแคร์คนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับ หน้าตาแบบเนี้ยมีคนเดียวในโลก หุ่นแบบเนี้ยก็มีคนเดียวในโลก เราจะไปซีเรียสอะไรนักหนา เนี่ยอย่างผมมาถอนหญ้าอยู่เนี่ย มันก็เป็นเหมือนการฝึกจิตใจนะ ให้มันรู้จักสงบเนาะ เมื่อก่อนเนี้ยผมติดโซเชียลมากเลยนะ ติดชนิดแบบว่าตื่นขึ้นมาผมจับอะ ตื่น6 โมงเช้าเนี่ยผมจับนะ เผลอแป๊บเดียว8 โมงแล้วเนี่ย มานั่งถามตัวเองอีกทีนึงว่า เฮ้ย ทำไมไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นวะ 1 ปีผมวนเวียนอยู่กับโซเชียลมีเดีย YouTube Facebook นะครับ TikTok อยู่เงี้ย จนผมรู้สึกว่า ข้อมูลข่าวสารที่ผมได้มา มันไม่ได้ทำประโยชน์ให้ผมไง ผมก็เลยนั่งคิดว่า มันสมควรแก่เวลาแล้วแหละที่เราจะต้องเลิกนะครับ เลิก แล้วอยู่กับปัจจุบันแล้วทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์นะครับ อย่างผมมานั่งทำคลิปเนี่ย เพราะว่าผมผ่านเรื่องราวตรงนี้มา แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ดี ผมเลยมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังว่า เนี่ยนะ การติดโซเชียลนะ มันไม่ดีนะ แต่ก็มีอีกด้านหนึ่งที่มันสามารถสร้างรายได้ได้ อย่างคนที่เขาหาเงินได้จากการยิง ad โฆษณา การทำโฆษณา การสื่อไปหาคนนะ ทำคลิปทำอะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะสร้างรายได้ มันก็มีครับ มันมีข้อดีและมันมีข้อเสีย ข้อเสียสำหรับของผมนะก็คือ มันทำให้ผมสมาธิสั้นลงนะครับ ไม่จดจ่อกับอะไรเลยนะครับ เห็นคนนู้นแต่งตัวดีเราก็อยากจะดูดีกับเขา เห็นคนนี้มีรถมาอวด เราก็อยากจะมีรถเหมือนเขา อยากมีบ้าน ถ้าผมใช้ชีวิตแบบนี้นะ ต่อไปเรื่อยๆนะ ผมว่าผมจะเป็นหนี้เป็นสินนะ แล้วผมจะวิ่งไม่มีวันหยุดอะ เหมือนหนูถีบจักรอะ ชีวิตแม่งวนเวียนอยู่แค่กับการอยากได้ อยากมี แล้วเป็นหนี้เป็นสิน เป็นหนี้ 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 ผลสุดท้ายมาแก่มาก็เหนื่อย สู้เราอยู่แบบพอเพียงและเพียงพอนะครับ ไม่ต้องไปอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นหรอก รถตอนที่เราอยากได้นะ มันจะครอบงำเรามากเลย อยากได้ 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 พอได้มาแล้วรู้สึกไง เฉยๆครับ เหมือนบ้านอะ โอ้ อยากได้มากเลยนะบ้าน โอ้ มีความใฝ่ฝันของฉันเลย มีบ้านหลังใหญ่ๆ มี สองห้องนอน สามห้องน้ำ สี่ห้าเตียงก็ว่าไป พอคุณได้มันมานะ คุณก็จะบอกว่า กูซื้อมาทำไมวะ ตอนแรกซื้อบ้านมาใหม่ๆนะ จะเจาะตรงนู้น จะเจาะตรงนี้ บ้านร้าวตรงนั้น นู่นนี่นั่น อะไรก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ครับ พอผ่านไปสัก 4-5 ปีนะ เริ่มเจาะ เริ่มกระทุ้งกระจุยกระจายครับ คือมันไม่มีความพอดีไง อย่างของผมเนี่ย ไม่จำเป็นนะครับ อันเนี้ยบ้านพ่อแม่ผมสร้างไว้ให้ผมเนาะ พ่อแม่ไม่เคยอยู่เลยนะครับ 30 ปี ผมก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องสร้างใหม่หรอก เพราะว่าเวลาผมนอน ผมก็นอนแค่เท่าไหร่ 80 เซน พลิกตัวตะแคงข้าง 80 เซนนะครับ ผมไม่ได้มีความจำว่าจะต้องนอนดีนะครับ ตื่นขึ้นมา ขอแค่นอนหลับอะ มีที่คุ้มกะลาหัว เหมือนผมไปทำงานอยู่กรุงเทพฯเหมือนกัน หรือต่างจังหวัดเนี่ย ผมก็ไปอยู่ห้องเช่าไหม ห้องเช่า ผมว่า อะไรเดี๋ยว จบแค่นี้แล้วกัน <laughs>